สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็จะมาขอนําเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารบำรุงสมรรถภาพทางเพศกับอองพันชายนะครับแก้ปัญหาสําหรับบุคคลที่มีปัญญาเนื่องจากน้ำอสกิดไม่แข็งแรง,งครับแล้วก็บุคคลที่ล่องปากห่าวหรือเป็นประจำหรือที่เรียกว่าแรงไม่มีแข็งไม่เป็นนะครับไม่เกิดขท่าไหรนะ่ ลองซื้อหาทานดูตัวนี้ชื่อว่าตัวสแควรนะครับซึ่งดีมากๆครับผมลองใช้นะครับยอดจริงๆนะครับแล้วก็เพื่อนผู้ชายทั้งหลายนะครับที่ต้องการทําความฝันให้เป็นจริงหรือเพื่อนสาวที่ต้องการซื้อมาให้สามีทานเพื่อบำรุงสุขภาพนะครับก็หาซื้อได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับและประสบผลสําเร็จตามที่ต้องการครับขอบคุณครับ